สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุ๊บ วิริยะไม่อายทำกินจากนักปั้นสู่คนส่งอาหาร ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอุ๊บ วิริยะนักปั้นดาราดังก่อนผันตัวเองมาเป็นแมวมองโดยเขานั้นเคยเป็นหนึ่งในผู้ชักนำและสอนเดินแบบคนแรกให้กับซูเปอร์สตาร์อย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อโดยครั้งหนึ่งอั้มพัชราภาเคยกล่าวว่าอั้มเคารพทุกคนเพราะมีหลายคนที่มีส่วนผลักดันอั้มมาตลอดนอกจากนี้อุ๊บ วิริยะยังเขียนหนังสือในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปั้นคนให้เป็นดาวและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เขียนหนังสือเรื่องนางมารร้ายนักปั้นต้องบอกว่าล่าสุดอุ๊บ วิริยะนักปั้นดาราดังนั้นก็ไม่อายทำกินขับแกร็บหารายได้เสริมหาค่าอาหารให้น้องแมวโดยงานนี้อุ๊บ วิริยะก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าอาชีพเสริมหาค่าอาหารให้น้องแมวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ